สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กัน โอ้ มีหลายตัวเลย โอ้ มีตัวอะไรบ้างครับเนี่ย Cow วัว Duck เป็ด Yellow duck โอ้ ออกไข่ด้วยนะ ออกไข่อีกแล้ว อึ๊บ Elephant Elephant ช้าง King elephant Dog Cow วัว Horse ม้า Orange สีส้ม Horse Buffalo ควาย Blue buffalo ควายสีน้ำเงิน Buffalo Dinosaur Green dinosaur โอเค บ๊ายบาย